หมูที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะปิดเตาแล้วก็เสิร์ฟ
พินลั้นลา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในห้องครัวกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงลองทำกินนะคะ วันนี้เราจะทำรามยอนกิมจิต๊อกบกกีนะคะ ซึ่งมีแป้งต๊อกแบบแบนแล้วก็แป้งต๊อกแบบแท่งนะคะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้ก็จะมีโกชูจัง ซอสโกชูจัง มีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็กิมจิ มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่1ฟอง เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสกิมจินะคะ1ซองก็พอ ไป เดี๋ยวเราไปทำกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะผัดหมูสามชั้นกับโกชูจัง
ล้างอีกรอบดี
แล้วก็ใส่โกชูจังลงไปนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เหมือนกัน จริงๆตัวนี้จะใส่ก่อนหรือใส่หลังก็ได้นะ หมูที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งหยดใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่แครอท นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ใส่ผงปรุงของเขาลงไปด้วยนะคะ เพื่อความ กลมกล่อม ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เราจะมาหั่นกิมจิที่เราทำกันไว้คลิปที่แล้วนะคะ นี่ อันนี้มันไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ มันต้องใส่แป้งข้าวเหนียวด้วยนะ มันก็เลยไม่ค่อยเปรี้ยว มาลองชิม
โอเคไหมเนี่ยมันกำลังดีแจม
โอเค
อดีตเชฟเก่า ทำกับข้าวให้กินจำไม่ได้มาแต่ก่อน
เป็นพ่อครัวเก่านะคะ
ต้องดึง skill กลับมาใช้เว้ย
มันต้องเปรี้ยวกว่านี้ แต่ว่ามันขาดแป้งข้าวเหนียว แต่ว่า
มันก็เลย ไม่เป็น
มันก็พอกินได้นะคะ คิดไม่ผิดนะคะที่ลองทำหนึ่งหัวก่อน ง่ายมากเลยนะคะ รามยอนต๊อกบกกิ กิมจิ แล้วแต่จะเรียก ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
เปิดร้านอาหารได้เลยค่ะเปิดอาหารเกาหลีได้เลย
โอ้ยานี่เชื่อเถอะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งต๊อกตามใจชอบ อันนี้ทำกินประมาณ5คนนะคะ
อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือนนะ
เรามีแป้ง2แบบนะคะ วันนี้เราจะใส่แป้
ว่าเกาหลีก็แบบ
งต๊อกแบบแท่งด้วยเพราะว่าแม่ request มานะคะ
ขายได้อย่างเดียวก็ work เดือด
นี่นะคะเป็น
โปร10 ชิ้นก็พอแล้ว
แป้งต๊อกแบบแท่ง วันนี้มีแป้งต๊อก2แบบ เนื่องจากว่าทำกินกันเองครั้งแรกนะคะแล้วก็ติดใจนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เลยนะคะจะกินแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่าง ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กิมจิลงไป รสชาติได้แล้วนะคะเราก็จะมาใส่ไข่ ตอกลงไป ชืบ ใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดเตาแล้วก็เสิร์ฟ ไม่ได้ใส่
อันนี้สูตรดั้งเดิมใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะ
มันไม่มีหรอกดั้งเดิมทุกวันนี้
ได้มาแล้ว
original มันมีแต่ adapt ทั้งนั้นแหละ
เราก็จะมากินกันนะคะเป็นยังไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก มันก็เป็นสูตรมั่วๆที่บิว ดูมาจากในซีรีส์นะคะ
กระทะก็ซื้อมาแล้วเนาะ อร่อยมาก
สุดยอด เรามาทำกินกันได้นะคะทำง่ายมาก ใช้วัตถุดิบน้อยมาก งั้นก็ บิวทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะคลิปหน้าจะมาทำเมนูอะไร ติดตามด้วยกดดิ่งด้วยบ๊ายบาย